การได้พิจารณาพักโทษเนี่ย นะครับตอนนี้เนี่ย คำสั่งที่จะพักโทษ คุณทักษิณเนี่ย ทางกรมราชทัณฑ์ยังไม่ได้มีคำสั่ง แต่ ทางพนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งอายัด และราชทัณฑ์ได้มีการตอบรับการอายัดตัวคุณทักษิณไปแล้วเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 ถามว่าผลของการอายัดตัว จะทำให้มีผลอย่างไร ก็คือคดีนี้ถ้าสมมติว่า มีการพักโทษ ทางเรือนจำจะต้องแจ้งไปยังพนักงานสอบสวน ให้มารับตัวคุณทักษิณ นะครับว่าเนื่องจากว่าเรือนจำเนี่ยจะมีคำสั่งพักโทษแล้ว แล้วคุณมีการแจ้งอายัดไว้ในคดี 112 พนักงานสอบสวนจะต้องไปรับตัวคุณทักษิณไว้ มาดำเนินการควบคุม นะครับการควบคุมของพนักงานสอบสวนก็เป็นอำนาจเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนว่า จะปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพนักงานสอบสวนไหม หรือนำตัวไปคุมขังโดยใช้อำนาจศาลก็เรียกว่าฝากขัง ก็เป็นแบบนั้น เมื่อพนักงานสอบสวนดำเนินการแล้วก็จะแจ้งมายังพนักงานอัยการ ว่าขณะนี้ตัวของคุณทักษิณในคดี 112 เนี่ยได้มีการควบคุมตัวอย่างไร นะครับอันนี้จะเป็นกระบวนการอีกครั้งหนึ่ง
แนวทางปฏิบัติเข้าใจว่าพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยน่าจะติดตามอยู่2เรื่อง นั่นก็คือการ พักโทษ กับประเด็นที่2คือการคุมขังนะครับไว้ที่อื่นนอกจากเรือนจำนะครับ ประเด็นแรกท่านนาเคนได้พูดไป แล้วก็คือการพักโทษ นั่นคือเป็นเรื่องของกฎกระทรวงของ กฎกระทรวงยุติธรรมปี 62-63 ที่พูดถึงหลักเกณฑ์การพักโทษไว้แล้วซึ่งแนวทางปฏิบัติก็อย่างที่ท่านพูดว่าถ้าหากทางราชทัณฑ์จะมีการพักโทษนะครับผู้ต้องขังเด็ดขาดรายใดเนี่ยก็จะแจ้งไปยังพนักงานสอบสวนซึ่งมีการอายัดไว้ ทีนี้เนี่ยแนวทางจะเป็นอย่างนี้ครับเมื่ออายัดแล้วสมมุตินะครับตอนนั้นอัยการเราตรวจสำนวนสั่งสำนวนเสร็จแล้วนะครับก็สามารถส่งมาประกอบสำนวนไปได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าสำนวนนี้เนี่ยนะครับมีผลต้องรอผลการสอบสวนเพิ่มเติม ทางท่านพนักงานสอบสวนก็อาจจะเอาตัวมาให้กับทางพนักงานอัยการได้เลยและทางอัยการก็อาจจะปล่อยชั่วคราวในระหว่างรอผลการสอบสวนเพราะว่าตอนนี้สำนวนอยู่ระหว่างพิจารณาของชั้นพนักงานอัยการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็แล้วแต่ว่ากระบวนการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอัยการถึงณเวลานั้นเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนไหนอย่างไร แล้วก็แต่กระบวนการที่ มีตัวได้ตัวหากมีคำสั่งฟ้องไม่ใช่ประเด็นที่ต้องกังวล มันอยู่เพียงแต่ว่าถ้าสมมุตินะครับมีคำสั่งฟ้อง นาทางปฏิบัติของอัยการเรามันชัดเจนอยู่แล้วเราทำได้2อย่างคืออย่างที่หนึ่งถ้าตัวอยู่ระหว่างควบคุมของทาง ราชทัณฑ์เช่นถ้าเป็นกรณีเอาไปคุมขังนะครับในที่คุมขังอื่นที่ไม่ใช่เรือนจำอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟ้องเบิกตัวธรรมดาส่งเฉพาะคำฟ้องให้ศาลแล้วศาลท่านก็จะมีการเบิกตัวมาเอง แต่ถ้าเป็นกรณีพักโทษนะครับสำนวนเสร็จภายหลัง กรณีอย่างเงี้ยฟ้องส่งตัวก็จะแจ้งให้ตัวมาพบก็ส่งฟ้องไป ทั้งสองขั้นตอนเนี่ยเป็น มีกรอบกฎหมายและมีแนวทางปฏิบัติชัดเจนอยู่แล้วและทางสำนักงานอัยการสูงสุดและสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ประสานงานกันโดยใกล้ชิดอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรต้องกังวลตรงนี้ครับ